สวัสดีค่ะ ปุ่นพิมพาพิษกับ School Track Channel ค่ะ วันนี้นะคะ ปุ่นขอพาทุกท่านนะคะ กลับมาที่บางกอกพัฒนาสกูลหรือ BPS นะคะ เพราะปุ่นเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงอยากจะทราบ Insight Admission นะคะ แน่นอนค่ะ บางกอกพัฒนาเป็นโรงเรียนนานาชาติระบบ British โรงเรียนแรกในประเทศไทยนะคะ ซึ่งผู้ปกครองหลาย ๆ ท่านเนี่ยได้ให้ความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ วันนี้ค่ะปุ่นเลยขอพาทุกคนมาพบคุณนุ้ยนะคะ Admission Manager นะคะของบางกอกพัฒนาค่ะ คุณนุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอยากให้คุณนุ้ยวันนี้มาแชร์ Insight ให้เราฟังนะคะ ในฐานะ
ได้เลยค่ะ
ปุ่นเป็นตัวแทนผู้ปกครอง
<laughs> ได้เลยค่ะ
<laughs> นะคะอยากทราบว่าถ้าเกิดผู้ปกครองเนี่ยต้องการที่จะมองหาโรงเรียนดู admission process หรือ school visit ควรจะเริ่มที่อายุประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าใน ทั่วๆไปนะคะในกรณีที่เป็นเด็กนักเรียนไทยนะคะ แนะนำว่าน้องน่าจะ อายุ 2 ขวบขึ้นไปแล้ว คุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มที่จะเข้าไปดูเว็บไซต์ของโรงเรียนได้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นผู้ปกครองปัจจุบันที่มี เด็กนักเรียนหรือมีน้องๆที่เรียนอยู่ในโรงเรียนแล้วเนี่ยสามารถที่จะ apply ตั้งแต่เนอร์เซอรี่เป็นต้นไปได้นะคะ
อ๋อถ้าเกิดว่าไม่ได้มีพี่น้องเรียนอยู่ก็สักประมาณ3ขวบ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นนักเรียนไทยที่จะสมัครในโรงเรียนเนี่ยจะต้องสมัครได้เฉพาะ Foundation Stage 1 ถ้าไม่มีพี่น้องอยู่ในโรงเรียนถ้าไม่มีพี่มากกว่านะคะอยู่ในโรงเรียน แล้วก็ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เป็นนักเรียนเก่าของโรงเรียนเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนนะคะ
ค่ะและ admission process เริ่มตั้งแต่ประมาณเดือนไหนจนถึงเดือนไหนคะ
Admission ของนักเรียนไทยเนี่ยจะเปิดให้สามารถสมัครได้ออนไลน์นะคะบนเว็บไซต์ของโรงเรียน ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมสำหรับปีการศึกษาถัดไปจนถึง 15 มกราคมของปีการศึกษานั้น อย่างเช่นถ้าสมมติของปีการศึกษา 2024 ถึง 2025 นะคะ ตอนนี้admission ของนักเรียนไทยเปิดรับสมัครอยู่จนถึงวันที่ 15 มกราคมปี 2024 ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วรอผลนานไหมคะกว่าจะรู้ result
โดยปกติอาจจะประมาณเดือนหนึ่งถึง1เดือนครึ่ง เพราะว่าทาง board committee เนี่ยพอเวลาที่เราปิดรับสมัครวันที่ 15 มกราเนี่ยแอปพลิเคชันทุกฉบับที่สมัครเข้ามาก็จะได้รับการรีวิวโดย board committee นะคะ ก็อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะแล้วพูดถึงเรื่องแอปพลิเคชันเนี่ยแน่นอนว่าต้องมีการใส่ข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยอันนี้เนี่ยคุณนุ้ยคิดว่าผู้ปกครองควรจะ fill in ให้ครบมากน้อยขนาดไหนคะควรจะจัดเต็มเลยไหมคะ
ควรจะจัดเต็มค่ะ อยากจะให้ผู้ปกครองใช้เวลาในการกรอกใบสมัครอย่างตั้งใจพอสมควรนะคะ เพราะว่าทุก field ในแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะมีความสำคัญ เพราะว่าตัว board committee เนี่ยจะรีวิวข้อมูลเกือบทุกอย่างในแอปพลิเคชันที่คุณพ่อคุณแม่สมัครเข้ามา เพราะฉะนั้นอะไรที่สามารถใส่ได้เนี่ยแนะนำว่าให้ใส่เข้าไปให้มากที่สุดได้เลยค่ะ
เป็นทิปส์อย่างหนึ่งนะคะในการ <laughs> กรอกแอปพลิเคชันค่ะแล้วเมื่อน้องๆเนี่ยได้รับผลแล้วว่าโอเค ผ่านเข้ารอบแรกนะคะ เขาก็จะต้องมา assess ก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ทราบว่า process เป็นยังไงบ้างคะ
ในเรื่องของการ วัดความสามารถของเด็กๆเนี่ยถ้าเป็นในระดับ Nursery จนถึง Foundation Stage 2เนี่ยส่วนใหญ่เราจะพาน้องๆมาเล่นกับคุณครูซะมากกว่ามันจะเป็น play based assessment นะคะ เด็กๆจะได้คุณครูจะได้ทำความรู้จักเด็กๆแล้วก็จะ assess ว่า วิธีการหมายถึงว่าพัฒนาการของน้องตามช่วงวัยของปีเนี่ย 3-4 ขวบหรือ 4-5 ขวบเนี่ยมันอยู่ในวัยอยู่ในเกณฑ์ที่
ค่ะ
น้องเหมาะที่จะมาเรียนในตัว Foundation Stage 1 หรือ Foundation Stage 2 หรือเปล่านะคะ
เป็น individual หรือเป็น group คะ
เป็น individual ค่ะ
โอเค แล้ว skill นะคะของน้องๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น academic non academic อันนี้เราดูด้วยไหมคะ
ถ้าในระดับของ Nursery กับ Foundation Stage เรายังไม่ได้วัดในเรื่องของ Academic เลยนะคะส่วนใหญ่จะเป็น Play Based อย่างที่แจ้งแต่ว่าถ้าสำหรับ Year 1 ขึ้นไปมันจะมี part ของการ assess ทางวิชาการบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็จะยังอยู่ในช่วงวัยที่เป็นตามอายุของเด็กๆอยู่ดีนะคะว่าพัฒนาการของเขาเป็นยังไงแล้วก็เขาพร้อมที่จะ เรียนรู้มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
ค่ะแล้ว skill set ที่คุณพ่อคุณแม่ prep มาให้น้องๆ ยกตัวอย่างเช่น เล่นเสร็จเก็บของเป็นทานอาหารเองเป็นมาไม่งองแงร้องไห้ อันนี้ช่วยไหมคะในการ assess
มีส่วนเหมือนกันค่ะในการวัดความสามารถแล้วก็ ความเขาเรียกอะไรนะคะพัฒนาการของเด็กๆในส่วนนั้นด้วยเท่ากับว่าเด็กๆก็ได้เรียนรู้ เขาเรียกอะไรนะคะมารยาทในระดับหนึ่งในการอยู่ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีส่วนค่ะ
อ่า ค่ะ เป็นการเตรียมความพร้อมที่จะเข้ามาอยู่ร่วมกับสังคม community
ใช่
ค่ะ แล้วการสัมภาษณ์คุณพ่อคุณแม่ล่ะคะมีผลมากน้อยขนาดไหนคะ
เราอยากให้การเรียนรู้ของเด็กๆการศึกษาของเด็กๆในโรงเรียนเราเนี่ยเป็นความร่วมมือกันระหว่างคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ค่ะ
เราไม่ได้ต้องการให้ทุกอย่างอยู่ที่โรงเรียนอย่างเดียวหรือทุกอย่างอยู่ที่บ้านอย่างเดียวเพราะฉะนั้นจะมีความร่วมมือกันระหว่างคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่เราอยากให้ทางคุณพ่อคุณแม่เข้าใจก็คือคุณพ่อคุณแม่จะต้องเข้าใจถึง เขาเรียกว่า vision ของโรงเรียนนะคะว่าเรามุ่งเน้นที่จะสอนให้เด็กๆมี การเรียนรู้ที่ดี
ค่ะ
มีการพัฒนาไปในสังคมวงกว้างด้วยแล้วก็ความเป็นพลเมืองของโลกก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราพยายามมุ่งเน้นเหมือนกัน
ค่ะแปลว่า vision แล้วก็ mission ของโรงเรียนกับของคุณพ่อคุณแม่ต้อง match กัน
ใช่
อ๋อโอเคค่ะแล้วถ้าเกิดน้องๆบอกว่าด้วยความที่ที่เนี่ยรับแค่ 20%สำหรับ Thai student นะคะ
ค่ะ
ถ้าเขา miss โอกาสไปปีนี้แนะนำให้ลองปีหน้าไหมคะ
แนะนำเลยค่ะเพราะว่าจริงๆต้องเรียนแจ้งอย่างนี้ว่า ในบางปีเนี่ยอย่างบางปีการศึกษาเนี่ยในบาง year group เองเนี่ยมันจะแทบจะไม่มี space สำหรับเด็กๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยในปีถัดไปคุณพ่อคุณแม่ก็มีโอกาสที่จะ ลองใหม่อีกครั้งหนึ่งถ้าสมมุติว่ามี
ค่ะ
space สำหรับนักเรียนไทยที่ว่าง
อืม
อันนั้นแนะนำให้พยายามที่จะลอง
ค่ะ
reapply กลับเข้ามาใหม่
ค่ะ
วิธีการก็ไม่ยากนะคะ สมมุติว่าปีนี้ คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่ใน shortlist ที่ทางโรงเรียนแจ้งไปเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เราจะติดต่อคุณพ่อแม่กลับไปบอกว่า ถ้าสมมุติว่าต้องการที่จะ reapply ใหม่ก็คือประมาณช่วงกรกฎาของปีถัดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ติดต่อทางเจ้าหน้าที่เรากลับมาอีกทีนึงเราจะ reactivate application ให้คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องอัปเดตแค่เรื่อง
อืม อ๋อ
school report หรือว่า
อืม
พัฒนาการในด้านอื่น ๆ ของน้องเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคดีเลยค่ะแสดงว่าน้องๆเนี่ยที่ถ้า miss chance ไปก็แนะนำว่ามันก็มีสิทธิ์ได้เรื่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมคะโอ
ใช่ ใช่ อย่าเพิ่งเลิกล้มความตั้งใจค่ะ
<laughs> ไม่ได้ปีนี้ปีหน้าอีกปีหนึ่งอาจจะมีสิทธิ์ที่จะได้ค่ะค่ะที่คุณนุ้ยพูดถึงเรื่อง
<laughs> ใช่ใช่
short list อยากทราบว่าเวลาเด็กๆเข้า short list แล้วแปลว่า 100%ว่าได้ seat ไหมคะ
ไม่ถึงกับ 100%นะคะ แต่ว่า เพราะว่าพอเวลาที่เด็กๆอยู่ใน shortlist แล้วเนี่ยน้องๆจะถูกเชิญเข้ามาเพื่อที่จะมานั่งสอบใน assessment แต่ละช่วงวัยกันอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ assess เด็กได้ในตอนแรกที่ apply เข้ามาเลย มันก็จะต้องเป็นตาม step ของมันนิดนึง พอเวลาที่เรา shortlist เด็กๆเข้ามาแล้วเนี่ยเด็กๆก็จะมีโอกาสได้มานั่งสอบ ได้มาทดสอบความสามารถ ถ้าเป็นในระดับของ Nursery กับ Foundation ก็คือจะเป็น play base อย่างที่แจ้งทีแรกนะคะว่าเด็กๆก็จะถูกพาเข้ามาแล้วก็เล่นกับคุณครู
ค่ะ
เพื่อทำความคุ้นเคยรู้จักและดูพัฒนาการว่าเป็นอย่างไร
ค่ะ
พอ year 1ถึง year 6เนี่ยน้องๆจะเริ่มถูก assess เรื่องวิชาการบ้างนิดหน่อย แล้วก็ส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องภาษาอังกฤษในการสื่อสารและในการ
อืม ค่ะ
ทดสอบว่าการเขียน การอ่าน การพูดของเด็กๆ เป็นยังไงใน 4 skill ของภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าถ้าเป็นในระดับ secondary ขึ้นไปน้องๆ อาจจะต้องมี assess อีกตัวหนึ่งเพื่อดูว่าความสามารถเฉพาะทางของเด็กๆ เป็นยังไงในเรื่อง math หรือ science หรือ vocabulary เป็นอย่างไร แล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยอีกระดับหนึ่ง
ค่ะ ในการ assess ตรงเนี้ยค่ะใช้เป็น key stage เป็น British National Curriculum ในการ assess
ใช่ค่ะ
ก็คือ key stage 1 key stage 2เลยโอเค
ใช่ ใช่ Key Stage 1ก็คือจะเป็น Year 1 ถึง Year 2 Key Stage 2 ก็จะเป็น
ค่ะ
Year 3 ถึง Year 6 แล้วก็
อืม
Key Stage 3 ก็จะเป็น Year 7 ถึง Year 9 ก็จะเป็น Secondary แล้วนะคะ แล้วก็ Year 10 11 ก็จะเป็น Key Stage 4 ซึ่งจะเป็น
อืม
IGCSE โปรแกรม
ค่ะ
แล้วก็ Senior Student ของเราจะเป็น Year 12 และ 13 ใช่ค่ะ
เป็น IB นะคะแล้วเวลาเด็กๆมาสอบเข้าเนี่ยใช้ key stage เป็น Math English Science ไหมคะสามวิชาหรือว่าเอาแค่ Math English ค่ะ
มันจะมี Math กับ Science แล้วก็ English เนี่ยจะแยกเป็น assessment อีกตัวหนึ่ง เพราะว่า English เนี่ยเราต้อง assess ทั้ง 4 skill ของเด็กๆ ก็คือ
อ๋อ
Listening, speaking, writing, reading เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ และถ้าคุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะตัดสินใจช้าอยากจะพาลูกมาสักเยีย3เยีย4อย่างเงี้ยค่ะมี chance ไหมคะที่จะสามารถเข้าได้ถ้าไม่ได้เข้าตั้งแต่เล็กนะคะ
จริงๆ ทุก year group มี chance หมดขึ้นอยู่กับว่าในปีนั้นๆ มี space สำหรับนักเรียนไทยที่ไม่เกิน 20%โควต้าหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
คือเพราะฉะนั้นจริงๆ แล้วทุกคนมีโอกาสที่จะสามารถ apply เข้ามาได้ทุกชั้นปีเลยค่ะ
ได้เลยค่ะค่ะวันนี้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากเลยอยากให้คุณนุ้ยช่วยฝากนะคะข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆให้กับคุณพ่อคุณแม่สักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ ครอบครัวไหนสนใจที่จะสมัครเข้ามานะคะ ณ ตอนนี้เนี่ยแอปพลิเคชันของสำหรับปีการศึกษา 2425 เราเปิดรับสมัครอยู่ แล้วก็ถ้าผู้ปกครองท่านใดสนใจเนี่ยสามารถสมัครได้ไม่ยากเลยนะคะ บนเว็บไซต์ของโรงเรียนนะคะ คลิกไปที่ Application for Thai Student แล้วก็ในนั้นจะมีstep ให้ผู้ปกครองแต่ละท่านสามารถทำตามได้ step ที่ 1 ก็จะเป็นขั้นตอนของการเตรียมเอกสารว่ามีเอกสารอะไรบ้างที่เรา require สำหรับแต่ละ year group ของเด็กๆนะคะ step ที่ 2 ก็คือคุณพ่อคุณแม่สามารถ register ด้วยอีเมลของตัวเอง สร้าง password แล้วก็เข้าไปกรอกแอปพลิเคชันในนั้นได้เลยนะคะ จะมีประมาณ 9 หน้านะคะ ค่อยๆดูไป <laughs> แล้วก็เหมือนที่แจ้งเมื่อสักครู่ก็คือ สามารถใส่ข้อมูลที่คุณพ่อคุณแม่คิดว่ามันมีประโยชน์ในการสมัครของน้องๆเองเข้าไปให้ได้มากที่สุดเลยจะยิ่งดีค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวเราไปพบกับคุณเรเชลนะคะ Head of Admission นะคะให้คุณเรเชลเนี่ยเพิ่มเติม Insight ข้อมูลนะคะให้พวกเราได้รับฟังกันนะคะยังไงวันนี้ปุ่นต้องขอขอบคุณคุณนุ้ยมากนะคะที่มาแชร์ข้อมูลดีๆให้เราฟัง
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Welcome to Bangkok Patana School, Thailand's original British International School. We have a very proud history and track record of providing excellence in education. However, our focus is on the future and on preparing our students to fulfill their potential as future leaders and global citizens. If you'd like to find out more about how we do this, please do contact me or one of my admissions team. We'd be very happy to offer you a tour of the campus and share more information about how we do this. Thank you.